สนับสนุนคนดีของแผ่นดินโดย บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์นะคะในช่วงคนดีของแผ่นดินค่ะวันนี้อ้อยจะพาคุณผู้ชมมาพบกับผู้บริหารคนเก่งซึ่งเป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่แผ่นดินในฐานะผู้บริหารการศึกษานะคะจะเป็นใครนั้นตามอ้อยมาเลยค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์กัลยาภรณ์ ปานมะเริงเบอร์เกิดวันที่ 10 กันยายน ปี 2495 การศึกษา ตำแหน่งทางสังคม ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม
และรายการคนดีของแผ่นดินวันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมมาพบกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กัลยาภรณ์ ปานมะเริงเบิกนะคะซึ่งเป็นผู้ช่วยของอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านอาจารย์ทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
ทำงานที่นี่มาประมาณ 14 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542 ค่ะ
ค่ะทราบว่าอาจารย์ทั้งเป็นผู้บริหารด้วยแล้วก็ยังเป็นผู้ที่ต้องสอนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ในการที่ทั้งบริหารทั้งสอนเนี่ยท่านเคยมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะถ้าเกิดอุปสรรคขึ้นมาเนี่ย ท้อถอยหรือว่าคิดแก้ปัญหายังไงบ้างคะ
คือในการทำงานนะคะฉันว่าถ้าจะบอกไม่มีอุปสรรคเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
คนเราทุกคนเวลาทำงานมันต้องมีอุปสรรค
ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอุปสรรคที่เราเผชิญนั้นเนี่ยเราคิดกับมันอย่างไรเวลานั้นเผชิญกับอุปสรรคเนี่ยนั้นจะมองว่า
ค่ะ
สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้นเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร
ค่ะ
ถ้าเกิดจากสาเหตุอะไรแล้ว เราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจมัน
ค่ะ
เราก็ต้องใช้เวลาในการที่จะมีสมาธิในการคิดว่ามันเกิดตรงเนี้ยเราจะจัดการกับมันอย่าง
แล้วท่านอาจารย์มีเคล็ดลับในการทำงานให้ประสบความสำเร็จยังไงบ้างคะ
เวลาเราไปทำงานที่ไหนก็ตามเนี่ย เราต้องทำเหมือนกับตัวเราเป็นเจ้าของ
อืม
มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของ
ค่ะ
ฉันไม่เคยคิดว่าเป็นลูกจ้างใคร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาทำงานนั้นจะคิดอย่างเจ้าของในการทำงาน ถ้าเราประสบความสำเร็จเนี่ย เราต้องเหมือนใบไม้หนึ่งใบที่เมื่อร่วงจากต้น
ค่ะ
ต้นต้องยืนอยู่ได้
อา
แล้วก็เราต้องสร้างคนขึ้นมาแทนที่เรา
อยากทราบว่ากิจกรรมสังคมการทำบุญต่างๆที่ท่านอาจารย์ได้ช่วยไว้เนี่ยสิ่งไหนที่ท่านอาจารย์ได้ประทับใจมากที่สุดคะ
นั้นเชื่อว่ามนุษย์เรานั้นเนี่ยเมื่อถึงท้ายที่สุด เราเอาอะไรไปไม่ได้ เราจะเอาไปได้ก็แต่ความดีความงามที่เราได้สร้างสมไว้
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้น นั้นมีความเชื่อว่าถ้าเราได้ทำดีวันหนึ่งที่เราละจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย นั้นก็เชื่อว่าชีวิตเราคงจะมีความสงบสุข นั้นได้มีโอกาสไปที่เชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสพบกับเจ้าหน้าที่ทหารอากาศนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขามาดูแลเราก็ได้คุยกับเขา เขาก็บอกว่าเขาอยากเรียนหนังสือแต่พ่อแม่เขายากจน เพราะนั้นเขาก็เลยเรียนได้แค่ปวช ปวสเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นทหาร นั้นก็ถามเขาว่าแล้วถ้าเกิดเขาได้เรียนเนี่ยเขาอยากจะทำอะไร เขาก็บอกว่าถ้าเขาได้เรียนเนี่ย เวลาที่เขามีเปิดสอบเป็นนายทหาร เขาจะได้มีโอกาสได้สอบ
อืม
ที่จะได้เลื่อนยศหรืออะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
นั้นก็เลยบอกเขาไปว่าถ้าอย่างนั้น พี่จะส่งเสียให้เราเรียน เชื่อไหมคะว่าเขาดีใจมากเขาตกใจเขาไม่คิดว่าเขาจะได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
คือการเป็นครูนะคะมันก็เหมือนกับเราเป็นศิลปิน
ค่ะ
ที่เราจะต้องสร้างผลงานศิลปะขึ้นมาสักชิ้นหนึ่ง
แล้วก่อนจะจากไปอยากจะให้ท่านอาจารย์ได้ พูดถึงความรู้สึกที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะคนดีของแผ่นดินค่ะ
ในเรื่องของความรู้สึกที่นั้นมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนั้นว่า คนไทยทุกคนเนี่ยมี
ค่ะ
นะคะและนั้นมีความรู้สึกว่าพระองค์ท่านเนี่ย ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
ต่อประชาชน
อืม
คนไทยมาก
ค่ะ
นั้นมีความรู้สึกว่า ถ้าจะทำอะไรให้พระองค์สบายใจได้ไม่อยู่เรา
โอ้ค่ะ
นะคะ นั้นเคยเข้าเฝ้าต่อหน้าพระพักตร์พระองค์เนี่ย พระองค์ นั้นไม่เคยคิดว่าพระองค์ จะรู้จักสถานที่ที่นั้นทำงานอยู่แต่พระองค์ทราบ นะคะท่านตรัสถามว่า อยู่ที่นี่เป็นยังไงสภาพแวดล้อมเป็นยังไงเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอ้ท่านเป็นพ่อของแผ่นดินจริงๆแล้วก็นั้นภาวนาเลยนะคะว่าอะไรที่ท่านทำได้ท่านจะทำ
อืม และในวันนี้นะคะทางรายการนะคะก็มีช่อดอกไม้สวยๆจาก Flower Gallery นะคะอาคารมณียาชั้น 2 โดยคุณป้อมเบอร์โทรศัพท์ 026520865 นะคะ ฝากมามอบให้คนดีของแผ่นดินในรายการของเราด้วยค่ะและต้องขอขอบคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์กัลยาภรณ์ ปานมะเริงเบิกนะคะซึ่งเป็นคนดีของแผ่นดินวันนี้นะคะเวลาคนดีของแผ่นดินได้หมดลงแล้วค่ะอ้อยกับอาจารย์ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกับคนดีของแผ่นดินในสัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ